สวัสดีค่ะ น้าหมอขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป กดถูกใจ กดติดตามทุกคนนะคะ น้าหมอจะพยายามทำให้ดูได้ทุกเดือน การดูดวงเนี่ยเป็นการดูดวงโดยภาพรวม ซึ่งจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะมันจะมีวันเดือน ปีเกิดเวลาเกิดของแต่ละคนอีกนะคะ ยังไงถ้าน้าหมอดูไปตามการเคลื่อนย้ายของดวงดาวในแต่ละเดือน ทีนี้ถ้าเดินสิ่งที่ไม่ที่ดีเนี่ยก็ให้รับสิ่งดีๆไป แต่ถ้าเดินสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็ให้ระวังจะได้ใช้ชีวิตที่ไม่ประมาท และพรุ่งนี้เป็นวันวาเลนไทน์แล้ว น้าหมอขอให้คู่รักทุกคู่เนี่ย มีความสุขสมหวังทุกคู่เลยนะคะ งั้นเรามาดูดวงของชาวราศีมังกรประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันค่ะ ราศีมังกรช่วงนี้ เอ่อ การงานของคุณก็ค่อนข้างพูดได้ว่าเป็นคนที่บ้างานเลย โปรเจกต์เยอะ มีให้ทำนู่นทำนี่เยอะ แล้วก็จะมีแบบมีเดินทางไปนู่นมานี่มั่ง คือว่าเหนื่อยอะ ตอนเนี้ย ดูแล้วมังกรน่าจะเหนื่อยมาตั้งประมาณสักเกือบจะสองปีครึ่งแล้วมั้งที่ท่านเหนื่อย เพราะเดี๋ยวมีนาเนี่ยดาวเสาร์ย้ายเนี่ยสองปีกว่าละที่ที่เหนื่อยมาเกือบจะครึ่งแล้วว่างั้น คือแต่คุณทำเถอะค่ะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะเกิด ประโยชน์คุณมากเลยเรื่องการงาน เพราะเดี๋ยวพอดาวตำแหน่งดาวย้ายปุ๊บเนี่ย เออเขาเรียกอะไรนะ มันก็ก็จะดีกับตัวคุณเอง ทีเนี้ยเรื่องการงานก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรอะสำหรับมังกร เพียงแต่ว่าช่วงนี้งานมันจะเยอะหน่อย มันก็จะจะเหนื่อยจะอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่าฝืนร่างกายถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ พักหน่อยนึง แล้วค่อยลุกขึ้นมาทำใหม่ ก็อย่าเพิ่งท้อเนาะ ช่วงนี้งานเยอะก็ดีกว่าเราไม่มีงานนะคะ อ่า ทีนี้มาเรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยมองแล้วว่า มันก็เรียกมันมาจากรายได้จาก อืม จากงานนั่นแหละ แต่คนอื่นนี่อาจจะมีรายได้ทางอื่นนะ เพราะว่าถ้าพื้นชะตาเดิม เขาอาจจะมีรายได้จากทางอื่นอีก อันนี้ อันนี้ต้องไปดูแล้วแต่ละเคส จะหมดไปจากกับการ กับค่าใช้จ่ายภายในบ้านที่คุณรับผิดชอบอยู่อะ หรือคุณจะไปให้พ่อแม่คุณน่ะ ประมาณเนี้ย แล้วก็มีการว่าประมาณเหมือนกับ เอ่อ คุณอาจจะมีการ ซื้อขาย ซื้อขายบ้านรถอะไรของคุณก็ได้ ภายในช่วงสองเดือนน่ะ กุมภามีนา หรือ คุณจะเปลี่ยนรถ ตกแต่งบ้านอะไรก็ได้ ภายในสองเดือนที่คุณไม่คาดคิดเนี่ย กุมภามีนาเนี่ยประมาณเนี้ย มันมีเกณฑ์อยู่ ดูแล้วการเงินก็ไม่น่าเป็นปัญหาอะไร เพราะว่ามันจะเชื่อมโยงกับการงาน ซึ่งการงานคุณทำงานเยอะเนี่ย มันก็จะมีเงินเข้ามาให้คุณนั่นแหละ อันนี้ก็ไม่น่าเป็นปัญหาอะไร ส่วนความรักอ่ะ คนที่มีคู่อ่ะ น้าหมอมองเลยว่า มันจะคล้ายๆกับคนลัคนาราศีกรกฎ เพราะว่า เอ่อ ลัคนา ดาว ราศีมังกรเนี่ย ดาวประจำตัวเนี่ย เป็นดาวเสาร์ ซึ่งตำแหน่งปัตตานีดาวประจำตัวของปัตตานีคือดาวจันทร์ คู่เนี้ยเขาเรียกดาวเสาร์กับจันทร์เนี่ยเป็นคู่พัดภาคตามโหราศาสตร์เลย เขาว่าตามเนี้ย ก็สังเกตสิว่าคนที่มี คู่ครองที่เป็น กรกฎกับ มังกรเนี่ย จะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันหรอก หรือ ตามหลักของพื้นโหราศาสตร์อะไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอกบางคนเนี่ยแฟนอยู่กรุงเทพ ตัวเองอยู่จังหวัดหนึ่ง ซึ่งนานๆทีจะมาเจอกัน แล้วไปไหนก็ไม่ค่อยได้ไปด้วยกันหรอก จะแยกกันไป นานๆทีก็จะมาได้ไปด้วยกันสักครั้งสองครั้ง และอย่างหนึ่งคือว่า เอ่อ ถ้าเจอกันทีไรเนี่ย มันเหมือนกับมีความไม่เข้าใจกันประมาณเนี้ย ถ้าอย่างไรนะมองว่า ในเรื่องความรักนะ เพราะว่าสิ่งคือผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ที่คุณตัดสินใจเลือกก็มาเป็นคู่ชีวิตน่ะ พยายามหากึ่งกลาง ให้ลงตัว คือความรักมันก็จะได้ไม่ ไม่ก็ได้นะ ไม่เหินห่าง ไม่ ไม่เขาเรียก ไม่ผิดใจกันหรือ ไม่คือไม่มีการงอนกันอะไรกัน คือถ้าสองคนเข้าใจกันนะ ต้องพยายามเข้าใจกันนะ เพราะว่ามันไป ไป ไปตาม ตามหลัก ตามหลักโหราศาสตร์อยู่แล้ว คู่เนี้ย อันนี้ความพยนะว่า พยายามทั้งคู่พยายามอะ หากึ่งกลางให้ได้ แล้วชีวิตคู่มันจะมีความสุขของมัน ทีนี้ก็มามองเรื่องคนที่ไม่มีความรักนะ น้าหมอว่าอย่าเพิ่งเพิ่งไปมองหาความรักเลย คนที่ไม่มีคู่เพราะอะไรไหม งานอย่างเดียวก็แย่แหละ เหนื่อยกับงานก็พอแล้ว จะไปหาคู่เพิ่มอีกทียิ่งปวดหัวใหญ่เลย อันนี้ก็ คือไม่ต้องใจร้อน ใจเย็นๆ แต่ถ้าไปหาคู่ผ่านแอปเนี่ยนะ อันนี้ต้องระวังพวกสแกมเมอร์นะ สแกมเมอร์เองนี่เป็นคนไทยและคนต่างชาติเนี่ย เขามีวิธีหลอกเงิน หลอกให้คุณลงทุนเนี่ย คุณเองก็ต้องระวัง น้าหมอก็มองอย่างเงี้ย การหาเพื่อนคุยมันหาง่ายอะ แต่หาคู่ชีวิตมันจะหาค่อนข้างหายากนะ มันต้องมีหลายอย่างเป็นองค์ประกอบอะ ครอบครัวเขา ครอบครัวคุณเอง ศาสนาอีกถ้าต่างศาสนา ศาสนาเขาเป็นยังไงบ้าง ไลฟ์สไตล์อีก นิสัยของคนทั้งสองคนอีก ว่าเข้ากันได้ไหม เหมาะเจาะกันไหม เพราะบางทีคนเราอ่ะตอนคบอยู่มันยังไม่ได้แสดงนิสัย ดั้งเดิมออกมาให้เห็นน่ะ พอแต่งไปงานแต่งงานไปแล้วเนี่ยก็จะไปเห็นนิสัย เดิมๆของคนนั้นเนี่ย อันนี้ก็ต้องระวัง ก็ไม่ต้องรีบร้อนหรอก ตอนนี้ก็ทำงานไปก่อน ทำงานไปเดี๋ยวทำงานดีๆ เดี๋ยวอาจจะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นสำหรับคุณก็ได้นะ เรื่องสุขภาพเนี่ยมันก็มองเห็นว่าจะมีเรื่องของความดัน เลือด สายตา ปากก็คือเจ็บปาก ปวดท้อง ท้องท้องเสีย โรคกระเพาะ ความเครียด ถ้ามีความเครียดก็คือมองแล้วว่าให้ไปทำกิจกรรมคลายเครียดกันอะไรนะ ฟังเพลงร้องเพลงดูหนังเต้น ว่าไป แต่น้าหมอแนะนำอีกแล้วว่าถ้าไม่อยากออกจากบ้าน ให้นั่งทำสมาธิที่บ้านก็ได้ มันจะช่วยที่ ปรับเปลี่ยนพลังงานลบๆให้คุณได้นะ อันนี้ต้องลองทำดู อันนี้ก็จะมีเตือนอีกคือ ก็อยากให้ทุกคนอะ ไปดูดวง แต่ให้ดูอย่างมีสติไม่งมงาย เพราะว่ามันจะเห็นว่าพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนน่ะมีดาวดวงไหนอยู่ตำแหน่งเสียหรือ เสียหรือไม่ ไม่เสียให้ไปดู อย่างก็คือยกตัวอย่างว่าอย่างคนที่อยากทำธุรกิจตัวเองอะเก็บเงินมา ถ้าไปดูแล้วว่าสามารถทำธุรกิจเองได้ ก็ทำไป แต่ให้ดูในเรื่องหุ้นส่วนว่าดีไม่ดี ถ้าไม่ดีก็ทำคนเดียว และคนที่ไปดูทำธุรถ้าดูแล้วว่าดวงทำธุรกิจไม่ได้เนี่ย ไม่ต้องทำ เอาเงินอะไปซื้อเขาเรียกนะ เอ่อ ไปซื้อสลาก พันธบัตร แล้วก็กองทุนอะไรก็ได้ แต่ไม่แนะนำให้เอาเงินกู้นะ อันนี้ไม่ต้อง เดี๋ยวพอเกิดคุณต้องการใช้เงินฉุกเฉินก้อนใหญ่ขึ้นมา มันไม่ได้เงินก้อนนะ ออกเงินกู้ มันจะเป็นเบี้ยหัวแตก แต่ถ้าทำสาม สามอย่างที่น้าบอกเนี่ย มันจะได้เป็นเงินก้อน หมายคุณใช้ได้อย่างมากอาจจะหักนิดนึงว่า ถอนก่อนกำหนดอะไรประมาณเนี้ย นะ คุณก็ลองไปดูนั้น อันนั้นปลอดภัยกว่า และส่วนคนที่มีความรักที่ผิดหวังบ่อยมาก มีคู่ก็ผิดหวัง ไม่รู้จะ ไม่รู้กี่รอบละ น่าไปดูเถอะ มันจะมีบอกว่าดวงคนอะดวงความรักเสียไหม มีเกณฑ์ปัตตะ เขาเรียก พินทุบาท ดวงแตกดวงร้าวเปล่า มีเกณฑ์กลุ่มรักเล็งรักไหม มีฤดูกลุ่ม กลุ่มรักเล็งรักหรือเปล่า มันจะมีบอกอะ แล้วถ้าดูแล้วมันไม่มีแล้วมันไม่ดีนะ <coughs> น้าหมอว่าโฟกัสเป็นเรื่องงานกับเงิน และการเลี้ยงดูพ่อแม่ดีกว่า จะมีความสุขมากกว่านะ เราไม่ต้องมาเศร้าเสียใจในเรื่องความรักอะ แต่น้าหมอคิดว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามเป็นสิ่งที่ดีใช่ แต่ถ้าเราผิดหวังบ่อยๆอะ หัวใจเรามันช้ำนะ มันช้ำโดยไม่รู้ตัว นั่นน่ะ และอย่างหนึ่งคุณค่าของเรายังมี จะให้คนอื่นเห็นค่าของเราอ่ะเราต้องเห็นค่าของตัวเองก่อนนะ นั่นแหละ ไม่ต้องไปเศร้าใจ อันนี้ก็ไร้เคสคือกรณีที่ไปดูหมอแล้วเราก็บอกว่าคุณมีเคราะห์คุณต้องสะเดาะเคราะห์นะอันนี้ต้องดูมีสตินะสมมติว่า ต้องสะเดาะเคราะห์ห้าพันเนี่ยโอ้ น้าหมอมองเลยว่า คนถูกทักมาเนี่ยจะไม่สบายใจ ถ้าไม่สบายใจไม่เป็นไรวัด ไปทำบุญถวายสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรเขาซะ สอง กลับไปไหว้พ่อแม่และคนที่เลี้ยงคุณมาตั้งแต่เล็กๆไปขอพรเขาแล้วก็เอาน้ำล้างไปล้างเท้าแล้วน้ำล้างเท้าเขามาอาบไล่สิ่งเรียกไป สามคือผ้าถุงแม่มาครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้ามันช่วยล้างสิ่งอัปมงคลคุณได้ สี่สิ่งที่ใกล้ตัวบุคคล ไม่ต้องไปไหนเลย อยู่บ้านคุณก็ทำได้ สวดมนต์นั่งสมาธิ สิ่งพวกนี้จะเป็นกำแพง แก้ว ป้องกันพวกคุณได้ แต่คุณต้องทำว่าไม่ได้ว่าทำวันสองวันนะคุณต้องทำมาตลอดต้องทำสะสมไว้เยอะๆ เพราะเดี๋ยวมันอาจจะไปช่วยคุณในกรณีที่มันมีเหตุอะไรเข้ามาปะทะตัวคุณเนี่ยมันจะช่วยคุณได้ อันเนี้ยก็ลองทำดูนะเพราะว่าต้องรู้ด้วยตัวเองว่าสิ่งพวกนี้คุณทำแล้วมันช่วยอะไรช่วย อะไรกับตัวคุณได้ อันนี้ก็มองแล้วมีอะไรแต่น้าหมอเนี่ยน้าหมอเนี่ยมองเลยว่าชีวิตนะคือการเดินทางนะ ถนนทุกคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ถ้าทุกคนผ่านไปได้ชีวิตคุณก็แกร่งขึ้น แล้วล้มล้มแล้วต้องลุกขึ้นสู้นะอย่าท้ออย่าถอย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนั่นแหละจงยิ้มให้ตัวเองไม่ต้องรอยิ้มจากคนอื่น อย่างน้อยอ่ะตื่นเช้าขึ้นมา ยิ้มไปเถอะให้ตัวเองในกระจก แรกๆมันจะฝืนยิ้มไปหน่อยเดี๋ยวพอเรายิ้มบ่อยๆนะมันจะเคยชินเห็นกระจกก็ยิ้ม ลองสิลองลองยิ้มดูสิเรามีความรู้สึกสดชื่นไหมถ้าเรายิ้มแล้วอะ ถ้ามีทำ ลองทำดูค่ะ มันจะเกิดประโยชน์ และทีนี้นะหมอก็อยากฝากกับทุกคนว่าจงรักษาศีลนั่งสมาธินะคะ ตามวันเวลาที่คุณแต่ละคนสะดวกจะทำให้เกิดปัญญามีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามากระทบตัวพวกคุณเองอะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังคลิป ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า น้าหมอก็ขอให้ทุกคนนะพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ